ดูคลิปก่อนนะทุกคนนะ ดูความเหี้ยของมันนะอันนี้ทุกคนดูอันนี้ เป็นยังไงครับทุกคน ขึ้นไหม ขึ้นไหมทุกคน
ใครมีเพจของมันอะช่วยเข้าไปดูหน่อยค่ะว่ามันไลฟ์เพจอยู่ไหม
อย่าเพิ่งโทรหาผมนะพี่เพราะว่า เดี๋ยววิดีโอมันจะขัดนะ
แม่ต้องไปรักษาก่อนได้ไม่ได้ ต้องไปรักษา บ้าทำไมไม่บ้าเรื่องอื่นไม่เข้าใจ เยี่ยวใส่ตรงบ้าน
หมายไปเล่นหมายว่าติดไปแล้วเอาเฟซหมายไปเล่น ผมว่า
ลาดพร้าวค่ะวังหินซอย16นะคะ
ไม่ได้
เข้าเรือนจำทุกวันกูไปเป็นวิทยากรมึงเข้าเรือนจำไหนเรือนจำนั้นเลยมึงเสร็จกูไอ้สัตว์
ทำเหี้ยไม่ได้ นี่มึงไม่ได้คนไทยยิ่งดีเลยเพื่อนบ้านกำลัง
โทรตามใครแม่เยอะโทรตามมาเยอะนะไอ้สัตว์ โทรตามมาเยอะนะเยอะแม่แดงกูเยอะด้วยไอ้สัตว์เพิ่งเลิกงาน
มันกำลังโทรหาใครอีกก็ไม่รู้นะ
จะอยู่ได้มากกว่า
มัน
เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะพี่นะ ถูกป่ะพี่ทำไมใครอย่างนี้ใครก็มาทำแบบนี้ มึงออกมาไอ้สัตว์แค่มึงออกมาลงมา
โทรตามมาเยอะแน่
มึงเรียกใครมาก็ได้ที่เขาชอบในการทำของมึงแบบเนี้ย มึงไปตามมาเลยใครที่ช่วยมึงในด้านทางด้านเนี้ยไอ้สัตว์ไปตามมา จะย่ำคน
พิกัดที่นี่ที่ไหนวะพี่ที่นี่เขาเรียกที่ไหนคะ
ลาดพร้าววังหิน16
ลาดพร้าว
ซอย29
ลาดพร้าววังหิน 16
เข้าได้ 2ทาง
พี่กุ้งลาดพร้าววังหินซอย16
ซอย49ก็เข้ามาทะลุด้วยกันเนี่ยพี่มันซอยเดียวกัน
อ๋อ
วังหิน10วังหิน16ก็เข้าได้ลาดพร้าววังหินซอย16ก็เข้าได้
ใช่ลาดพร้าววังหิน16เก นี่แม่เขานะคะ เขายังไม่ฟังใครเลยนะ ไม่ฟัง ตำรวจมาแล้วนะตำรวจมาแล้วนะทุกคน ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
ตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้วทุกคน
ตำรวจมาแล้วค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตัวไปโรงพักผมจะแจ้ง112ผมมีหลักฐาน ยังไม่ได้แจ้งมานี่ก่อนผมมีหลักฐาน
เมื่อกี้ไปมาแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยโรงพักคือเขามีเคสเยอะ
ดูดยาบ้าก็ไม่รู้นะ
นี่ลูกในหลวงนะ
ว่า
แล้วมีคลิปที่มันเยี่ยว
อะไรนะ
นี่คลิป
แม่เขายินยอมแล้วพี่ให้ไปบำบัดไปบำบัดเลยก็มัน
นี่พี่ดูนี่นะพี่ดูนี่ก่อนนะ
นี่เรื่องใหญ่ที่บ้านควายโลกโซเชียลด้วย นะพี่นะ มาแล้วทุกคนตำรวจมาแล้วเห็นหลักฐานแล้ว รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง
ก่อนนะครับตำรวจมาแล้วผมเอาหลักฐานให้ดูแล้วคือมึงป่วยไม่เป็นไรกูรู้มึงป่วยแต่มึงต้องไปรักษามึงอยู่แบบนี้ไม่ได้
ตำรวจมาแล้วนะคะตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้วนะ
นี่ไงมันไม่ลงมาเลยโปรตีนอ่ะ มันไม่ลงมาเลย
ป้าถืออันนี้กับแป๊บนึง
ประชาทันแม่งเยอะแยะเลยมันต้องออกกำลังกายในตัวเราอ่ะ
ทุกคนตำรวจมาแล้วนะ ตอนนี้ตำรวจมาแล้วนะทุกคนแล้วผมเอา หลักฐานทั้งหมดให้ตำรวจดูแล้วนะทุกคนนะ
เราไปดูแล้วตรวจสุขภาพดูพี่ว่ามันเล่นเปล่า
ถ้าใครเข้ามาใหม่แล้วไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหมทุกคนผมจะเล่าให้ฟัง มันเอาธงชาติมาถูตีนก่อน แล้วมันก็เหยียบรูปร.9เหยียบรูปร.9ไม่เท่าไหร่อัดคลิปวิดีโอเยี่ยวใส่รูปร.10แล้วท้าทายผม ท้าทายผม
เอากุญแจลงมาไหมลูก
ท้าทายผม
อย่างมึงต้องไปโรงพักไอ้เหี้ย
นะทุกคน
ตำรวจมายังเก่งอยู่เลย
ท้าทายผมบอกว่าให้มาที่บ้านพอผมมานะทุกคนนี่ผมส่งหลักฐานให้ตำรวจหมดแล้วนะทุกคนนะ ส่งหลักฐานให้ตำรวจหมดแล้วนะทุกคน รอ ตำรวจมาแล้ว ผมกะจะเยี่ยวใส่หน้าแม่งหน่อยนะทุกคนนะ นี่นะไอ้เหี้ยนี่นะ มึงยังพูดว่าไม่ได้ผิดเลยเหรอ
เฮ้ยบอมไอ้โดนัทเบาๆก่อน เดี๋ยวเฟซบุ๊กอะไรนะ บอม
คือ
ดวง ด้วยรักครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวก่อนนะ
ด้วยรักครั้งสุดท้ายอ่ะ ด้วยรักครั้งสุดท้ายเพื่อน มี เราของพี่มันมาเล่นเห็นเขาว่านะ แต่ทำแบบนี้หลายรอบแล้วเขาว่า อ๋อครับ นิสัยเหี้ยจริง
มีแป๊บนึงนี่เฟซมันครับ นี่เฟซมัน ที่ลงคลิปเหยียบรูปในหลวงชี เฟซนี้เลย โอเคครับตำรวจมาแล้วทุกคนใจเย็น ครับ เมย์ใจเย็น เมย์ใจเย็นใจเย็น ตำรวจขอ <coughs> กระทืบแน่ครับพี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวลงมาปุ๊บกระทืบเลย
รื่องด้วย รู้เรื่อง มึงกลับโชคชัยนะ โอเค
ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะ
สน.โชคชัย
จะสอนอไหนก็ได้ผมเนี่ยสอนอไหนได้ผมยอมติด ถ้ากระทืบคนเหี้ยๆแล้วติดคุกผมยอมติดทุกคน และทุกคนอย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมนะว่าผมเป็นวิทยากรในเรือนจำทุกเรือนจำ นะ มึงเข้าเรือนจำไหนมึงเจอกูเรือนจำนั้นเลย ไอ้สัตว์ เฟซอะไรเบนซ์เปิดเฟซให้หน่อยเปิดเฟซมันให้หน่อยดิ รูปเฟซอ่ะ เผื่อใครอยากรู้ว่าเฟซอะไรนะ
ผมนี่แหละผมเป็นคนโทรไปแจ้ง191
เดี๋ยวคืออย่างนี้พี่คุมพวกน้อง
ครับ ได้
ได้ครับได้ครับ
รู้เรื่องครับ
ส่วนเรื่องแจ้งความเนี่ยเดี๋ยวดำเนิน
เดี๋ยวผมตามไปโรงพักเลยพี่เอากำลังมาเอาตัวไปโอเคครับ
ได้ มาเอาเฟซมา
ถ้าลองกำลังจะมา
ครับ เพราะเมื่อกี้พี่เต้อาชีวะน่าจะประสานพี่นั่นแล้ว
นี่
ได้ครับ
อันนี้เฟซแรกนะทุกคนอันนี้เฟซแรกนะไปดูได้นะ อันนี้เฟซมันเฟซแรกนะทุกคนอันนี้นะแคปไว้แคปไว้ เฟซที่สองนะทุกคน เฟซที่สองนะทุกคนนะ ดูคลิปก่อนดีกว่า คั่นเวลาด้วยการดูคลิปก่อนดีกว่าเนี่ยทุกคนนะ ดูคลิปก่อนนะทุกคนนะ ดูความเหี้ยของมันนะอันนี้ไม่ ผมแต่ทุกคนต้องดูอันนี้ แป๊บนึงนะทุกคนต้องดูอันนี้ที่ผมขึ้นนะ นี่ทุกคนดูอันนี้ ทุกคนดูอันนี้ ทุกคนดูอันนี้ ทุกคนดูอันนี้นะทุกคนดูอันนี้ให้ดี เป็นยังไงครับทุกคน ขึ้นไหม ขึ้นไหมทุกคน ของเบนซ์ ทุกคนเห็นไหม แล้วไปไลฟ์ท้าทายผมให้ผมมาที่นี่ ผมก็มา นะทุกคนนะมึงจะด่าใครก็แล้วแต่ด่าทักษิณด่าในหลวงด่าลุงเอ้ยด่าลุงตู่ด่านายกอะไรกูไม่ได้สนใจเลยนะทุกคนนะแต่มึงด่าในหลวงมึงเยี่ยวใส่รูปในหลวงอันนี้ผมทนไม่ได้นะทุกคนนะผมไลฟ์เนี่ยวันนี้ใครดูไลฟ์ตอนเย็นนะจะเห็นว่าผมร้องไห้เลยนะทุกคนนะผมเสียน้ำตากับเรื่องอะไรเนี่ยไม่มี ผมเสียน้ำตายากมาก
มึงก็ไปบำบัดให้เฮีย
พี่เบนจะพูดไม่เต็มไม่ได้ ให้นะ พี่เบนจะพูดไม่เต็มไม่ได้ถ้าไม่เต็มต้องแดกขี้ได้กล้าแดกขี้เปล่า เอาไม่กล้ามึงก็ลงมาสิไอ้เหี้ย แหม พูดไหมอ่ะหนูพูดถูกไหม
ทุกคน ผมไม่ใช่คนกะเลกะลาดผมไม่ใช่คนเกเรนะทุกคนนะผมสุภาพกับทุกคนรุ่นน้องผมยกมือไหว้หมด ยกมือไหว้หมด ไม่ว่าเจอใครก็แล้วแต่นะ
บอล FC เขาแจกน้ำ
อุ้ย
ผมอยู่แถวนี้
เธอถือนี่ อุ้ยทุกคนนี่พี่ FC มานะ ขอบคุณพี่มากนะขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณมากๆครับ
ให้มันมาด่าพ่อกับแม่มึงสิ
เมย์ถือ
พ่อกับแม่เขาทั้งประเทศไงแม่เยอะ
พี่บอมถ่ายรูปกับพี่หน่อยนะเดี๋ยวผมจะได้
แหมไอ้เหี้ย หวัดดีค่ะพี่หวัดดีค่ะ
ครับพี่ นี่ไงพี่
แล้วเรื่องแบบนี้มันยอมได้ไงพี่หนูถามหน่อยดิเขารักกันทั้งประเทศ
โอ้ยพี่บอมขอบคุณครับ
แล้วในหลวงเขาไม่ทำอะไรฮะ
ขอบคุณมากพี่สวัสดีครับ ในไลฟ์ขอบคุณครับพี่
ซูมแล้วมันไม่ได้
ขอบคุณมากนะพี่นะ
เดี๋ยว
โอ้ยขอบคุณครับยินดีที่ได้เจอครับพี่
แล้วเดี๋ยวให้เก็บไว้บ้านไปดื่มแล้วก็เดี๋ยวก็อีกทีนึงก็ได้
อันนี้นี่แจกกินเลย
แหมไอ้เหี้ยกันหนูมันยังไม่กล้าเลยพี่หนูเนี่ยหนูบอกว่าลงมาขอเยี่ยวใส่หน้าทีนึงยังไม่กล้าเลย
คนเขามากันหมด เนี่ยมาดูหน้าตาเหี้ยๆอย่างพวกมึงอ่ะเหี้ย
ใช่ ถ้าเกิดบ้าจริงต้องแดกขี้ได้ถูกไหมพี่หนูพูดถูกไหมอันนี้ไม่กล้าแดกขี้แสดงมึงไม่ได้บ้าจริง
พี่อ่ะ
ไอ้บอมบอก
พี่ดีตำรวจมาแล้วเดี๋ยวเขาก็เอาตัวไปเอาอะไรไป
ฮะ ยังเลย
แม่เฮียไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวตำรวจเดี๋ยว พี่ส้มถือให้หน่อย
พี่ FC เอามาให้
ใช่ เดี๋ยวก่อนมันเปิดไฟไง พอมันเปิดไฟแล้ว
พี่กินน้ำก่อนครับกินน้ำก่อนครับพี่กินน้ำก่อนพอพี่พอครับ
พี่กินน้ำก่อน ไอ้อันใหม่นะ
ฮะ เปล่ามีคนได้ลง วังหินตรงบ้านเราเนี่ย ตรงมาตะพร้าว
ไม่มีเอาอยู่ไม่มี
แค่เอามันไปบำบัดอ่ะเพราะมันนิสัยไม่ดีแล้วพี่ แค่นี้ผมก็ตัดใจแล้วพี่ขอให้พี่มา
ป้าผู้พันเบิร์ดอ่ะ
แล้วมันก็ไปไลฟ์สดด่าเขา
ผมจับเขาครับผมจับ
นี่ไงว่า
ใช่
แล้วเขามาเขาจะเอาให้ได้ด้วย มึงได้ไปแน่วันนี้ไอ้สัตว์ไม่ได้นอนบ้าน และเลิกไลฟ์ได้แล้วนะส้นตีนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยประเทศเขาเอาเว้ย
มันไม่ได้บ้าหรอกมันเสพ
บ้าจริงป่ะวะ บ้าแดกขี้ได้ป่ะไอ้สัตว์
ทุกคนมี FC เอามาให้นะโอ้โหเป็นเยอะมากเลยเขาดูไลฟ์ผมแล้วเขาก็เอาน้ำส้มมาให้นะทุกคน นี่พี่คนนี้นะทุกคนนะ พี่ขอบคุณมากนะขอบคุณนะครับพี่
เมื่อกี้กุ้งโทรมาพี่เต้ประสานพุ่มกลับให้
เต้ประสานได้ยัง
ประสานแล้วครับ
ผมก็ถามว่าอยู่ไหนโทรหาพี่สิงห์โทรหาไม่ติด
ไม่มึงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมึงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ มึงกินน้ำส้มไหม มึงกินน้ำส้มไหม เฮีย
ให้มันแดกก้อนหินนี่
พี่ FC ที่เอาน้ำส้มมาให้บอกว่าไม่ต้องให้แม่งแดก พี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ พุ่งกลับกำลังมาแล้วก็ เขาจะต้องเอาตัวมันไปนะทุกคน เขาจะต้องเอาตัวมันไป น้ำส้มแท้ด้วยเนี่ย
พี่ว่าไหมปล่อยมันเล่นโซเชียลแบบนี้ไม่ได้
น้ำส้มแท้ด้วยกินดิ ทุกคนรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง นี่ทุกคน ตรงนี้คือคนที่รักในหลวงหมดนะทุกคนนะ ที่เขามาเนี่ยผมไม่ได้นัดใครมาเลยนะทุกคนนี่อันนี้ผมไม่ได้นัดใครมาสักคนเลย พอเขารู้ ในไลฟ์ผม
มา3 คนนะแล้วผมก็ตามมาเนี่ย
เขาตามมาในไลฟ์นะทุกคนนะ นี่ อย่า
ปล่อยให้เขาผิดคนเดียวพอนะ
ไป เมย์อย่าอยู่เฉย
ถ้าเราทำนี้เราจะผิดด้วยนะไม่เอาแบบนี้
นี่นะทุกคนนี่คือคนที่เขา รับไม่ได้
เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวตำรวจ
สวัสดิ์มายัง
กับสิ่งที่มันทำนะทุกคนนะกับสิ่งที่มันทำกับในหลวงของเราสิ่งที่มันทำกับประเทศของเรานะทุกคนนี่คือเขามาเองนะผมไม่ได้เรียกใครมาเลย และบางคนเนี่ยมาเนี่ยเอาน้ำส้มมาให้นะทุกคนนะเอาน้ำส้มมาให้เอาของมาให้ นี่นะทุกคน ขอบคุณนะครับพี่สำหรับดาวครับ มาเยอะทุกคนครับมาเยอะมาเยอะ อุ้ยพี่สวัสดีครับสวัสดี พี่ครับพี่ มาใช่ไหมพี่โอเค ผมจะเอาไอ้เหี้ยนี่ เข้าให้ได้ เข้าคุกให้ได้และทุกคนอย่าลืมผมเป็นวิทยากรในเรือนจำ
นี่แม่ไขประตูตำรวจเข้าไปแล้วนะ
กำลังไปตัวโรงพักแล้วเดี๋ยวกู
ครับตำรวจเข้าไปแล้วนะทุกคนนะเห็นไหมผลของการกระทำมึงต้องรับให้ได้เว้ย
ลงมาไอ้สัตว์
เมย์อย่าเคลี้ยงนะ เมย์อย่าเคลี้ยงนะ
มันไส้มันไหนสัตว์
คนไทยครับเป็นคนไทยครับพี่เป็นคนไทยแน่นอนครับ 100% โอ้โหทุกคนดูนี่นะ ทุกคนดูนี่ นี่ทุกคนดูนี่นะ นี่นะนี่คือคนที่เขารับไม่ได้กับสิ่งที่มันทำนะทุกคนนะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ นี่นะทุกคน ผมไม่ได้เรียกใครมาเลยนะทุกคนนะไม่ได้เรียกใครมาเลย พี่สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยเนี่ย มันไล่ด่าผม ไม่เท่าไหร่นะพี่มันเอาธงชาติไปเช็ดตีน เอาไปเช็ดตีนไม่เท่าไหร่นะพี่ผมยังไม่ขึ้นแม่งเอารูปในหลวงแล้วไปเยี่ยวใส่ เอารูปรอเก้า มาเหยียบ เห็นไหมทุกคน เห็นไหม คนรับไม่ได้เยอะ นี่นะคนเต็มเลย จะ100แล้วเนี่ยทุกคน ผมมากัน3 คนนะ
ลงมาก็คือแม่งเลย
ผมเบนซ์เอิง มากัน3 คนนะทุกคน
แล้วพี่บอมมาจากไหนเนี่ย
ผมมาจากนนทบุรีครับ ครับขอบคุณนะพี่ที่ มันทำไม่ถูก อันนี้มันทำไม่ถูกเลยแล้วมันขึ้นไลฟ์ด่าผม อ๋อมันขึ้นไลฟ์ด่าผม
ถามชาวบ้านเขาบอกว่าพี่มา
ท้าทายผมท้าทายผมบอกว่าโอ้ยมึงมาเด็ดแล้วมันก็เยี่ยวใส่อีก ดูดิ
พี่ทำถูกต้องแล้ว
ครับ
ไอ้บอมมาจากบ้านเนี่ย
มาจากบ้านพี่
กูเห็นมึงไลฟ์สดกูเห็นตั้งนานแล้วมึงก็บอกกูว่าอยู่ซอยไหนซอยไหน
โอ้ ผมไลฟ์ผมไม่เคยร้องไห้เลยไอสัตว์นี่พอไปเห็นคลิปแม่งน้ำตาไหลเลยเฮีย
แล้วรู้แล้วมึง
ผมรับไม่ได้พี่ผมรับไม่ได้
ว่าอย่างไร
มันบอกมันไม่ใช่คนไทยพี่
ออกไปเลย
แม่งโคตรโมโหเลย
ทีมงานเต้นี่แหละ
ครับ
ทีมงานเต้พี่ดำอ่ะ
ผมไม่ได้โทรหาใครเลยมีพี่อ้อโทรมา บอกบอมไม่เป็นไร เดี๋ยวเรื่องนี้ถึงพี่ ผู้พันเบิร์ต
ทุกวันเบิร์ดถึงแล้ว
เขาเอาผมแน่นอนพี่ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้เกเรนะ
ที่คุยกับเขาแล้วออกจากบ้านนี่แหละ
ครับผมไม่ได้เกเรนะอะไรเฮี้ยนี่ทำไม่ถูก
กูอยู่ใกล้แค่นี้เองกูก็ถามอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ผมไม่รู้ไง
กูว่าลาดพร้าวไหนลาดพร้าวไหน
เฮ้ยพี่ตำรวจครับ พี่เขาเอามาให้ของพี่ตำรวจครับอันนี้บอมครับอันนี้บอมวางไว้นี่ก่อนนะ ได้ครับได้ครับ <coughs> อันนี้ของตำรวจ โอ้พี่ FC เขาเอาน้ำส้มมาให้ด้วยนะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะทุกคนมานี่คือมันใช่ป่ะ ขอบคุณครับขอบคุณมากนะแม่งไล่ด่าผมท้าทายผม ผมอะใครจะด่าใครแต่ผมไม่ได้สนใจพี่มึงจะด่าลุงตู่หรือด่าใครก็เรื่องของพวกมึงมันเป็นการเมืองพี่ถูกไหม แต่ไอ้เฮียแม่งเยี่ยวใส่รูปในหลวง แล้วขึ้นไลฟ์ด่าผมบอกมึงมาเลยบอมมึงมาเลย ดูเด มาแล้ว ขอบคุณพี่ทุกคนด้วยนะ อยู่เป็นกำลังใจรอดูช็อตเด็ดกีฬามัน
อย่าไปทำอะไรเอาไปโรงพักเอาไปโรงพัก
กูไม่ไหวว่ากูจะกระทืบแม่งอะไรใช่
ไปโรงพักก่อน
ฮะ
อาจต้องมาเผยใจที่โรงพักนู่น
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงรู้ป่ะข้างบ้านบอกว่าอะไรด้วย พี่จัดแม่งหนักๆเลย เก็บครับพี่มีหมดครับ
ตรงนี้เดี๋ยวมั่ว
โอเค โหทุกคน มาเป็นแบบว่านี่ทุกคนดูนี่นะ ทุกคนดูนี่ ทุกคนดูนี่ แทบปิดซอยเลยทุกคนเห็นไหม ปิดซอยเลย มาไม่หยุดเลยเฮ้ยโอ้โหเพื่อน ขอบคุณมาก ไอ้เหี้ยแม่พี่สวัสดีครับ แม่งท้าทายแล้วมันทำไมรู้อ่ะตอนแรกด่ากูไม่เท่าไหร่ แม่งเอาธงชาติมาเช็ดตีนก่อนกูก็ไม่เท่าไหร่ แม่งเอารูปรอ10มาตั้งแล้วยืนเยี่ยวใส่ นี่ตำรวจมาไม่คนไทย ไม่
ดูดยาวอ่ะ
ดูดยา และเอารูปรอ9มาวางแล้วก็เหยียบ2ตีนเลย ผมรับไม่ได้เอ็มเพื่อน
ผมเห็น
ไม่ได้
เพื่อนเมียผมแชร์มาให้ดูไง
ผมรับไม่ได้
มาเลย เล่นด้วยไม่รู้ตรงไหนด้วย
ครับพี่ขอบคุณมากที่มาครับ
หน้าตาเป็นไงวะ
เดี๋ยวมันก็ลงมาเดี๋ยวมันก็ลงมาเพื่อน เพื่อนผมเห็นไลฟ์นะทุกคนเพื่อนผมเห็นไลฟ์แล้วมา
เดี๋ยวกูส่งโลให้มึงพาคนมาหน่อยดิ
โดนัท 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 power bank ให้พี่หน่อย ส้ม power bank ให้พี่หน่อย อ้าวมาแล้วร้อยเวรมาแล้วนะทุกคนร้อยเวรมาแล้ว
พี่น้อยอย่าไปทำอะไรมันนะเดี๋ยวปล่อยดำเนินคดีไป
ดึงดึง มาแล้วมาแล้วนะทุกคนมาแล้ว โชคชัยพี่โชคชัย
อะไรพูดอะไรวะ
รออยู่ดักรออยู่
พี่จะขอแล้วนะครับพี่จะขอไว้อย่าทำอะไรเขา
เอาชุดเป็น
มันลงมายัง
แม่งโคตรเหยียบย่ำเลยเอ็มมันเหยียบย่ำมากอันนี้เพื่อนผมนะทุกคนเพื่อนผมอยู่แถวนี้นะ เห็นไลฟ์แล้วก็เลยมานะทุกคน
กูถามในไลฟ์ไม่เคยบอกกูเลย
ใช่เหรอผมมา3 คนเอง
กูถามอะไรบอมไปไหนบ้านที่ไหนลาดพร้าวไหนแล้วกูไม่บอกกันสักที
นี่นะทุกคนดู ครับพี่ ตำรวจขึ้นไปแล้วครับเดี๋ยวรอเอาตัวลง เยอะมากนะทุกคนนะเป็นร้อย
แต่วัดขึ้นไปคุยแล้วเมื่อกี้
ปวดฉี่มันด้วยนะพี่ไปถึงอ่ะ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณสำหรับดาวครับ เป็นร้อยทุกคนเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ ผมอยู่80นี่เอง
แล้วแม่งท้าผมเว้ยเอ็มบอกมึงมาเลยบอมมึงมาที่บ้านกูเลยมาเลยอ้าวไอ้เหี้ย
แล้วเพื่อนรู้หมดเลยรู้ว่ามันอยู่นี่อ่ะ
ไม่รู้แล้วมีคนให้เบอร์ผมมาผมแกล้งถามผมเป็นพนักงานส่งของครับผมจะไปส่งของบ้านพี่อยู่หลังไหนครับแม่งบอกซอยบอกอะไรหมดเลย เรียบร้อยดิ
ดูบอมอยู่อ่ะแล้วผมไม่รู้
มันเยี่ยวใส่เลยเฮีย
ใช่สิเหยียบเราเนี่ยตีนเท้าเหยียบไม่ลงแล้ว
เจ็บช้ำที่ผาย
เจ็บช้ำ
เดี๋ยวกูไปโรงพัก ไปเจอที่โรงพัก
เฮ้ยมีนี่
ใช่ทานอยู่แถวนี้เหรอเอาทานอยู่แถวนี้เหรอ อ๋อมาตามนี้เหรอมาไก่บอมไอ้เบนซ์ มากับพวกไอ้เบนซ์ไอ้บอม
ครับพี่ขอบคุณมากนะขอบคุณครับ
ไปเลย
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณครับพี่
เต้พวกไอ้ ใจก็จะมาแต่ว่าบอกไม่มาแค่ไอ้บอมไอ้เบนซ์แค่นี้พอแล้วแต่ไม่ได้ทำอะไรมันหรอกแค่มันจะมา เอาแม่งแบบนี้ไอ้เหี้ยแม่งจำหน่อยเหี้ย
ตำรวจขึ้นไปแล้วนะทุกคน
ตำรวจขึ้นไปแล้วครับ ไม่ใช่เพื่อนมันฉี่ใส่รูปเลยนะเว้ย
คนไทยใช่ไหม
คนไทยครับคนไทยคนไทยคนไทย ครับครับพี่ ครับ
อ๋อครับพี่ได้ครับได้ครับ
ได้สารวัตร
อย่าทำไร
ได้สารวัตรให้สารวัตรเลย
ได้ครับพี่ได้ครับ แต่ขอ
อ๋อรองผู้กำกับรองผู้กำกับ
การมันอ่ะ
ไม่มีใครทำอะไรครับโอ้ยจะสนหน้าดูเลยไอ้สัตว์
คนนี้มืดฟ้ามัวดินเลยนี่
นี่เจ้าของก็ตุ๊กตัวหุ่น
มาขี่มาเลย
คนดูนี่
บอมสู้ไม่ได้มาดิตัวนึงมาเลย
มันก็มาจากนนท์
มวยวัดรอบเว้ย
ก็โทรหาเอ็มไปมันขี่รถมาเลย
ผมก็ไม่ค่อยว่างเดี๋ยวนี้ผมอยู่ร่มเกล้าแล้ว
เดี๋ยวเลยไปหาเคได้ไหม
เดี๋ยวแผนนั้นไว้ก่อน
เคก็แผลกูนี่ยังอยู่กัน
ใช่ป่ะ
ยังอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไอ้เหี้ยนี่แม่งหนักกว่าเคมันจะด่าผมอะไรผมไม่ได้สนใจหรอกใช่ป่ะพี่ตอบโต้ไป
ไอ้เหี้ยนี่เหรอ
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
ลอยบอมออกพวกผมไปเลย
โอ้ยเหี้ยหน้าก็เหี้ยทำตัวเหี้ยอยู่สัตว์
ไม่มีคลิปไหมพี่มีคลิปไหม
เนี่ยไอ้อ้วนเนี่ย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 
มีคลิปที่มันเยี่ยวไหม เบนซ์ขอคลิปที่มันเยี่ยวหน่อยดิ
คลิปไม่
นี่เพื่อน
นี่ ดูมันทำดิเนี่ยมีสภาพอย่างเงี้ยได้ไหมล่ะ
ได้แคปไว้ได้
แคปไปแล้วผมมันเนี่ยผมพอบอมมาผมไม่เห็นมันขึ้นมัน
เบนซ์เปิดวีโอให้หน่อยดิ
นั่นแหละท่านั้นแหละพี่
นี่เอ็มดูนี่
โอ้ยคุณนึกว่าฟอร์มสด
เอ็มดูนี่
คุณนึกว่ารุ่นใหญ่เยอะแม่โอ้
อันนี้เยี่ยวใส่ธงชาตินะ
เฮ้ยเขามาดูหน้ามันเนี่ยดูเขามาดูหน้ามันเนี่ย
คนรักในหลวงไงเหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่างนี้สัตว์
โอ้ยฟอร์มสดนี่ว่ารุ่นไข่แล้ว
นี่เอ็ม
มาเหี้ย
อะไรอี
เอ็มดูนะ
วาย
เหี้ย
โอ้ยชาติหมา
โอ้ย
เหี้ยไอ้สัตว์
โอ้พูดไม่ได้หรอกเนี่ย
ยิ้มอยู่เลยอ่ะมันยังยิ้มอยู่เลยอ่ะ
ไอ้ชาติหมาไอ้สัตว์
มันยิ้มมันยิ้ม
ข้างในมึงก็เจอกูกูเป็นวิทยากรไอ้สัตว์ ข้างในมึงก็เจอกูไอ้สัตว์
พี่บอมไปดิไปโรงพัก
นี่ ข้างในมึงก็เจอกูไอ้แม่เย็ดกูเข้าไปเป็นวิทยากรทุกวัน ไอ้สัตว์ เหี้ย
โอ้ยของปฏิภาณพี่
ทุกคนผมขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปสอนอก่อน พี่ขอบคุณครับครับพี่ ครับพี่ขอบคุณครับ